สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Channel กับผมและคุณธิราวันเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ห่างหายกันไปนะคะ เนื่องจากติดภารกิจแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
ก็ยังมีข่าวมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปที่สโมสรคณะครุศาสตร์นะคะ ในวันที่ สิบ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ทางสโมสรคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ได้จัดโครงการค่ายครูสู่ชุมชน พี่สอนน้องครั้งที่ สิบ ที่โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เพื่อเป็นการปลูกฝังในการสำนึกรักบ้านเกิดค่ะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกวรรณ ศรีวาปี รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะครุศาสตร์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายครูสู่ชุมชน พี่สอนน้อง ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายสุพนนท์ตาลผาด นายกสโมสรนักศึกษา คณะครุศาสตร์เป็นผู้กล่าวรายงาน และได้รับการต้อนรับจากนายสมปองโพธิบัณฑิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนงิ้วพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน รวมทั้งชาวบ้านอีกจำนวนมาก โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ รวม สาม วัน โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการจับฉลากพ่อฮักแม่ฮัก เพื่อให้นักศึกษาได้ไปอยู่อาศัยกับชาวบ้านในท้องถิ่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษากับชุมชน การจัดกิจกรรมรอบกองไฟ เพื่อสร้างความสนุกสนาน ความบันเทิง เป็นการพักผ่อนไปในตัว เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดพร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนการสร้างสนามกีฬาและสื่อการเรียน การจัดกีฬาสานสัมพันธ์ และพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของนักศึกษาและชาวบ้านให้ประสบความสุขในชีวิต การจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาผู้นำนักศึกษาในสังกัดคณะครุศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อย คน ได้ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นด้วยการสร้างสนามกีฬา มอบสื่อการเรียน การปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน การศึกษาวิถีชีวิตในชุมชนท้องถิ่น การสร้างความสามัคคี ความเสียสละ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อส่วนรวม สร้างความรักในชุมชนท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาและส่งเสริมความเป็นครูให้แก่นักศึกษาคณะครุศาสตร์อีกด้วยค่ะ
จากคณะครุศาสตร์นะครับไปที่วิทยาลัยกฎหมายและการปกครองมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับโดยทางหลักสูตรสาขาวิชานิติศาสตร์ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลิกภาพนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ค่ะ ดรวิทยาเจริญสิริคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมพัฒนาบุคลิกภาพนักศึกษา หลักสูตรสาขาวิชานิติศาสตร์ วิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งกล่าวรายงานโดยอาจารย์กฤษสินธุศิริการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพนักศึกษาให้มีความรู้และทักษะสมกับเป็นนักกฎหมาย มีคุณสมบัติเป็นที่ต้องการขององค์กรวิชาชีพด้านกฎหมาย โดยมีการอบรมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตลอดจนให้นักศึกษาสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในอนาคตการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นให้กับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง จำนวนกว่า สองร้อยยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลาทั้งสิ้น แปด วัน ทั้งภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด ประกอบด้วยหลักสูตรการพัฒนาทางด้านอารมณ์ สังคม บุคลิกภาพ หลักสูตรการป้องกันตัว ทักษะการลีลาศ การปรับตัวสู่สังคม การพูด การตกแต่งเวที การอบรมกฎหมายพิเศษ การสืบสวนหาข้อเท็จจริง นิติวิทยาศาสตร์ และนิติเวช โดยมีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทุกแขนง เข้าให้การอบรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะก็กลับเข้ามาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการประชุมในเรื่องของโครงการจัดตั้งสหกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะ ซึ่งนายชัชวาลพิพิธจันทร์นะคะ เลขานุการคณะกรรมการในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ท่านก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะ ก็จะได้มีการโครงการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมของบรรดาสมาชิก โดยวิธีช่วยเหลือตนเองและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักเกณฑ์ของสหกรณ์นะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารคณาจารย์ และก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกท่านนะคะ
ครับ
เข้าร่วมประชุมพร้อมกันนะคะ เพื่อเป็นการรับฟังเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ที่ห้องประชุม conference หนึ่งนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ในในการนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประสิทธิ์มูสิกะเจริญนะคะ สหกรณ์จังหวัดมหาสารคามพร้อมทีมงานมาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับเราได้รับฟังด้วยนะคะ
ครับก็ถือเป็นประโยชน์ของบุคลากรนะครับทั้งสายสนับสนุนและก็สายวิชาการนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามที่จะได้รู้ในเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูว่าจะอำนวยความสะดวกและก็เป็นประโยชน์ต่อตัวบุคลากรเองอย่างไร
ใช่แล้วค่ะ
ก็ยังไงพรุ่งนี้พร้อมเพรียงกันที่ห้อง Conference Room หนึ่งอาคารส สามสิบสี่ นั่นเองครับ
ค่ะ
ไปที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทดรณัฐชัยจันทชุมนะครับผู้อำนวยการคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามฝากข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีประกาศรับข้อเสนอโครงการของคลินิกเทคโนโลยีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในแผนงานถ่ายทอดเทคโนโลยีและแผนงานวิจัยและการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีครับทั้งนี้การนำเสนอโครงการในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอเพื่อขอรับทุนสนับสนุนงบประมาณจากทางกระทรวงนั่นเองโดยทั้งนี้ครับให้ทางคลินิกเครือข่ายนะครับได้ทำการรวบรวมข้อเสนอโครงการไปยังกระทรวงในการนี้ทางคลินิกเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราในนามคลินิกเครือข่ายก็ขอเชิญบุคลากรและผู้ที่สนใจทุกท่านเลยนะครับได้ส่งเสนอโครงการมายังสำนักบริการวิชาการเพื่อคลินิกจะได้นำไปรวบรวมและก็ส่งไปยังกระทรวงในลำดับต่อไปซึ่งท่านใดที่มีความสนใจอยากจะเสนอโครงการคลินิกเทคโนโลยีประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อี เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือจะติดต่อขอทราบรายละเอียดได้โดยตรงนะครับที่คุณอุทัยสะแก้วที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของคลินิกนั่นเองหรือจะสามารถเข้าไปติดต่อได้โดยตรงนะครับที่ชั้น หก อาคาร สามสิบห้า อาคารเทคโนโลยีการเกษตรตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ค่ะ ซึ่งสำนักบริการวิชาการและเทคโนโลยีนะคะ ก็ย้ายสำนักงานใหม่นะคะ
ครับ
จากแต่ก่อนอยู่ที่บริเวณชั้นสอง หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ ตอนนี้ก็ได้ย้ายที่สำนักงานนะคะ ไปที่บริเวณชั้น
ครับ
หก อาคาร สามสิบห้า นะคะ หรือว่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรนั่นเองนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หรือเบอร์โทรโดยตรงนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด นะคะแล้วก็ผ่านทาง
ครับ
Facebook ก็ได้นะคะ พิมพ์เข้าไปก็คือสำ- สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ครับ
ค่ะ และก็ไปต่อในเรื่องราวของการเบิกจ่ายของเงินนะคะ ก็คือในส่วนของทาง กองคลังนะคะ ทางนางรำดวนดวงคมถาผู้อำนวยการกองคลังนะคะ ก็ฝากข่าวมาว่าจากที่ท่านได้ให้ข่าวในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะ เงินตกเบิกของมหา- พนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ในเรื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ก็คาดว่าจะจ่ายในช่วงกลางเดือนตุลานะคะและในขณะนี้นะคะ
ครับ
ก็มีเหตุขัดข้องบางประการนะคะ ที่ไม่สามารถเบิกจ่ายหรือว่าเบิกเงินตกเบิกตรงนี้ได้นะคะ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ต้องขออภัยแล้วก็กำหนดการต่างๆนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไป แล้วก็ขอเลื่อน การเบิกจ่ายดังกล่าวออกไปก่อนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะหาข้อ อ่า แก้ไขแล้วก็ในเหตุขัดข้องดังกล่าวให้เสร็จสิ้น แล้วก็จะมีการเบิกจ่ายในทีหลังนะคะ
ครับก็หวังว่าจะเร็วๆนี้นะครับเป็นความหวังอันสูงสุดเลยทีเดียว <laughs> นะครับเอาละครับจากเรื่องของเงินตกเบิกนะครับไปที่เรื่องราวสนุกสนานกันครับเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี
ค่ะ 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 ค่ะ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาคณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งก็ได้มีการประชุมและก็กำหนดการจัดงานขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือในระหว่างวันที่
อืม
สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรนิรุตถึงนาคนะครับประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามฝากประชาสัมพันธ์มานะครับว่าในการประชุมคณาจารย์ขออภัยครับในการประชุมคณะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครั้งที่
ค่ะ
แปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมในวาระเกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากร
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สี่สิบหก แล้วนะครับเชื่อใช้ชื่อว่าดอกบัวเกมซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ค่ะ อืม
สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจะมีการแข่งขันกีฬานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อเนื่องกันไปนะครับเป็นครั้งที่
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ สิบสอง ขออภัยครับในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็จะมีการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น สิบแปด ชนิดกีฬานะครับ
ค่ะ
และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ทางสภาคณาจารย์และข้าราชการครับจึงขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังบุคลากรทุกๆท่านนะครับให้ทราบถึงกำหนดการและการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆคือในเรื่องของจำนวนผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับจำนวนนักกีฬาในแต่ละประเภทรวมไปถึงจำนวนคนที่จะไปทั้งหมดทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสำรองห้องพักแล้วก็การเดินทางเกี่ยวกับยานพาหนะด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายในชุดกีฬานั่นเองนะฮะรวมไปถึงผู้ฝึกซ้อมนะครับแต่ละกีฬาในในแต่ละประเภทแต่ละชนิด
อืม อืม ค่ะ
ก็จะได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็นัดแนะการฝึกซ้อมเพื่อที่จะนำชัยกลับมาให้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราในลำดับต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ท่านใดที่มีความสามารถในกีฬาประเภทไหนนะคะชนิดกีฬาประเภทไหน
ครับ
ก็สามารถที่จะไปสมัครหรือว่าไปสอบถามนะคะ อยู่ที่สำนักงานของสภาคณาจารย์นะคะ อยู่ที่บริเวณชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา หรือว่าหลังห้องประชุมวินยูนั่นเองนะคะ
ครับ
หรือว่าโทรสอบถามท่าน ประธานสภาเลยโดยตรงก็ได้นะคะท่านใดที่มีความสนใจนะคะก็หวังว่าปีนี้ก็จะได้เป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่งอีกนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับแล้วทาง RMU Channel ของเราก็จะทำ
<laughs> ค่ะ
Special Report มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับเอาละครับไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับได้จัดค่ายเสริมทักษะปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ขึ้นซึ่งการจัดค่ายในครั้งนี้ก็จัดให้กับโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาครับ
ค่ะ อืม
ฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านดรนุกูลกุดแถลงหัวหน้าศูนย์ขอ ขออภัยครับหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับโดยได้รายงานภารกิจที่สำคัญของศูนย์วิทยาศาสตร์นั่นก็คือได้แก่การบริการวิชาการแก่ชุมชนซึ่งในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นี้ทางศูนย์วิทย์ก็ร่วมกับสาขาวิชาเคมี ชีววิทยาฟิสิกส์ และคอมพิวเตอร์ ร่วมกันจัดโครงการค่ายเสริมทักษะปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ให้กับโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและมหาสารคามครับ
ค่ะ
ซึ่งการดำเนินงานนั้นก็มีท่านอาจารย์ดรกมลพลคำและทีมงานนะครับ โดยในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ไปจัดค่ายที่โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์วัฒนาพิมพ์พัฒนาวิทยานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ในโครงการที่ สอง ต่อเนื่องกันครับ สามสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้จัดค่ายขึ้นที่โรงเรียนบรบือวิทยาคารชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับจำนวน
อืม ค่ะ
สองร้อยสิบเอ็ด คน และในวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนบรบือวิทยาคารเช่นกัน แต่เปลี่ยนมาเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองสี่
ค่ะ
และ ห้า นะครับ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ในโครงการที่ สี่ ครับ จัดอยู่ในเมืองนี้เองนะครับนั่นก็คือวันที่
ค่ะ
สิบสี่ ถึง สิบห้า กันยายนครับ จัดที่โรงเรียนอนุกูลนารี และโรงเรียนพดุงนารีนะครับจำนวน
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน และค่ายสุดท้ายครับ จัดขึ้นที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จำนวน เจ็ดสิบเก้า คน ในวันที่ สองถึงสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางศูนย์วิทย์ก็ได้รายงานว่าค่ายในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยทั้ง ห้า โครงการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการบริการวิชาการ และก็สร้างการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับชุมชน และก็นักเรียนในกลุ่มดังกล่าว ให้ได้รับความรู้และก็เกิดทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราได้จัดทำขึ้น ถือว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนในเขตภาคอีสานนะคะก็เข้าร่วมเป็นอย่างดีนะคะเอาละค่ะอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราได้ร่วมกันจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะคะก็คืองานกฐินประจำปีของเรานั่นเองนะคะเป็นบุญกฐินนะคะปีนี้เราจะไปทอดถวายที่วัดไผ่ศักดาวัดไพศาลศักดารามนะคะซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ชูชาติภารณัฐนะคะผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะคะก็ได้ขอเรียนเชิญคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาทางภาคปกติภาคกสวประดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ระดับปริญญาเอกและก็ประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่านนะคะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะในเรื่องของการทำบุญกฐินสามัคคีนะคะซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในวันที่
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เก้า แล้วก็วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะซึ่งในวันที่เก้านะคะเราก็จะมีกำหนดการในเรื่องของการตั้งองค์กฐินนะคะก็จะตั้งขึ้นอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษานะคะและเราจะไปทอดถวายที่วัดไพศาลศักดารามนะคะบ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามในเช้าวันที่สิบนะคะพฤศจิกายนนะคะทั้งนี้ก็เป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวไทยนะคะและในการนี้นะคะจะได้มีโรงทานนะคะจากคณาจารย์เจ้าหน้าที่จากคณะต่างๆและก็ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะร่วมเป็นจำนวนมากด้วยนะคะและก็ท่านใดที่มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะคะร่วมบริจาคนะคะจตุปัจจัยสมทบทุนองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะและก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และก็ร่วมสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ก็สามารถสั่งจององค์กฐินนะคะ หรือว่าเครื่องบริวารกฐินต่างๆนะคะ ได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม โทรสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ถึง เก้า ต่อ หนึ่งห้าห้า แล้วก็ สามสองสี่ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ครับท่านใดที่สนใจและมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับในการทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ และยังมีหนึ่งข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับมาจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์ครับในเรื่องของการจัดโครงการสัมมนาการประชาสัมพันธ์ให้กับนักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่
ค่ะ อืม
ในรายวิชาสัมมนาการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อยเลยไปถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับสองวัน
ค่ะ
สองวันกับหนึ่งคืนครับ
อืม
ทางคณาจารย์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยท่านอาจารย์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิมลมาศปฐมวณิชกุลท่านอาจารย์สุริพรคลังพระศรีนะครับรวมไปถึงท่านอาจารย์กุลธิดาภูมิเหล่าแจ้งนะครับก็จะได้นำนักศึกษาชั้นปีที่สี่นี้แหละครับไปร่วมกันจัดสัมมนาที่จังหวัดหนองคายนะครับพร้อมกับศึกษาดูงานที่นครเวียงจันทร์ประเทศลาวด้วยนะครับเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนก็มีผมติดตามไปด้วยนะครับไปทำข่าวแล้วก็ทำรายงานพิเศษมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมในลำดับต่อไปครับ
อืม ค่ะ โอ้ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ทางสาขาวิชาต่างๆนะคะ ได้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ
ครับ
และนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะ ที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันธิราวัณนาแถมทอง พร้อมคุณพีรพจน์ยอดยิ่ง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม